วันนี้อบกินในเรื่องของเพื่อนนะคะที่อยากจะมาเราไ่ฟังเพื่อนฝากมาเล่าะคะ่ะก็คือเขาบอกว่าตอนที่เขานะคะอยู่กับพ่อแม่นะคะเขาดูเหมือนว่าเขาจะลําบากมากนะคะแต่ทําพอเขาม่อยู่กับแฟนนะคะพราะเขามีแฟนแล้วไม่อยู่กับแฟนนะคะเขากลับว่ารู้สึกว่ามันสบายมากกว่านะคะ แล้วว่าแฟนนะคะตามใจที่อยากนะคะอบอุ่นกใจนะคะตอนอยู่กับพ่อแม่นะคะก็ไม่เคยได้อะไรเลยให้ทํางานแบบเยอะมากแต่ก็ไม่เคยจะซื้ออะไรให้นะ,ะแต่พอมาอยู่กับแฟนนะคะได้รับการเอาใจที่มากขึ้นนะคะอยากได้โทรศัพท์แพงๆงนะคะแฟนก็ซื้อให้อยากได้อะไรต่างๆแล้วนาอยากจะกินอะไรนะคะแฟนก็หาให้นะคะ ไม่ต้องหาเองเลยนะคะโทรศัพท์เคื่องละหมื่นสองแฟนก็ซื้อให้แต่อยู่กับพ่อกับแม่ไม่เคยเลยนะคะที่จะซื้อให้ค่ะตอนอยู่กับพ่อกับแม่ถ้าอยากได้โทรศัพท์พแพงแก็ต้องไปทํางานหาเงินแล้วก็ซื้อเอง อยู่บ้านนะคะตอนอยู่บ้านกับพ่อแม่ลำบากต้องทำงานตั้งแต่หกโมงเช้ายันตีสองตีสามก็อยู่กับแฟนไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเราบอกแล้วไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแฟนต่ให้เราอยู่แบบสบายๆแต่งตัวเสร็จวยสิ่งที่ป๊อกกินพูดมานั้นเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะที่ฝากมาเล่านะจ้า ก็เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาคนที่แบบว่าดีๆได้หรือเปล่าเพราะว่าการที่เราจะมีใครสักคนนะคะเราก็ต้องอ่าดูให้ดีๆแล้วก็ดูให้นานๆ